แย่งชุดสวยไม่เท่ากัน พลาดตบจริงจนเป็นเรื่อง เจ็ด ดาราเล่นนอกบท จนหมางใจบางคนเกลียดกันเป็นสิบปีถึงอภัยให้ ลือแรงขนาดนี้จึงไม่ต้องมีอักษรย่อเยอะอะไรทั้งนั้นแล้ว กับกรณีดาราเปิดศึกทะเลาะกลางกองถ่ายแต่ละข่าวเมานั้นแรงจัด ตั้งแต่กรณีเก่าเมื่อหลายสิบปีที่แล้ว จนกระทั่งเมื่อล่าสุดก็ยังมี หรืออาจจะมีปัญหาที่เป็นข่าวลือ หนึ่ง ไมค์ ภัทรเดช ปุกลุกฝนทิพย์ กองละครนายฮ้อยทมิฬ ซึ่งมีนางเอกสาวปุกลุกฝนทิพย์ประกบคู่ไมค์ ภัทรเดช แม้ทั้งคู่เคยมีข่าวว่ากิ๊กกันหวานหยดแค่ไหนก็ตาม แต่เมื่อไม่นานมานี้ขณะถ่ายทำละครก็เกิดมีเสียงเมาเล็ดลอดออกมาว่าไมค์ปุกลุกเกิดศึกทะเลาะกันขณะอยู่ที่กอง หนำซ้ำยังมีข่าวลงว่าไม้ลงมือกันให้ได้ยินอีกด้วยแต่ไม่รู้เมานี้ชัวร์หรือมั่ว ซึ่งสาวปุกลุกออกมาแจ้งกรณีนี้ว่าไม่มีการตีกันอย่างที่ลือสำหรับตนกับไม้ยังเหมือนเดิม เจ้าตัวแจ้งว่าไม่เคยทะเลาะหรือมีปัญหากับหนุ่มไม้ สอง อั้ม พัชราภา-อ้อย กาญจนา นักแสดงรุ่นใหญ่ที่ล่วงลับ เคยร่วมงานละครเรื่องคมพยาบาททางช่องเจ็ดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ มีข่าวหลุดออกมาว่าทั้งคู่นั้นบาดหมางกัน เนื่องจากวันนั้นนางเอกสาวไม่มีคิวถ่ายละคร แต่ทีมงานขอให้มาถ่าย โดยฉากนั้นต้องเปลี่ยนทรงผมเป็นอีกทรง ทำให้นักแสดงรุ่นใหญ่รอไม่ไหว เพราะนานเกินไป เลยเดินไปตาม เจอนางเอกสาวกำลังสระผมอยู่จึงไม่พอใจ และตำหนิ แต่ทั้งสองคนก็แสดงสปิริตร่วมงานกันได้จนจบเรื่อง สาม ปู มัณฑนา ขวัญ อุษามณี ปิดท้ายที่กองละครปมรักรอยอดีต จุดเริ่มต้นจากการที่สาวปูให้สัมภาษณ์ว่าไม่พอใจที่สาวขวัญมากองสาย แถมมัวแต่คุยโทรศัพท์ ทำให้งานล่าช้า พอตักเตือนอีกฝ่ายก็ไม่พอใจ จึงทำให้เกิดสงครามยักษ์ใหญ่ขึ้นในกอง ต่อมาสาวปูก็ได้แจ้งนิรนามโทรมาป่วนกลางดึก ทั้งยังส่งข้อความถึงสามีเพื่อให้เข้าใจสามีผิด สุดท้ายสืบไปสืบมาก็ได้รู้ว่าเป็นเบอร์ของช่างแต่งหน้าในกอง ซึ่งทางช่างแต่งหน้าให้การว่าก่อนหน้านั้นมีดาราสาวคนหนึ่งขอยืมโทรศัพท์ไปใช้ สี่ แซมมี่ คลาวเวลล์ ตาล กัญญา เมื่อหลายปีที่ผ่านมาก็มีเสียงเมาลั่นมาจากกองที่ทะเลาะกันใหญ่โต เพราะแย่งชุดในการเข้าฉากจนทำให้กองถ่ายต้องชะงัก ซึ่งสาวตาลก็ออกมายอมเปิดปากว่าถูก สาวแซมมี่แย่งชุดเธอไปใส่หน้าตาเฉย พร้อมเผยอีกว่าตั้งแต่ทำงานมาไม่เคยโกรธขนาดนี้มาก่อน ส่วนฝั่งแซมมี่ก็ออกมาชี้แจงแบบหนังคนละม้วนว่าไม่จริงอย่างที่เป็นข่าวแซมมี่เผยว่าครั้งนั้นเป็นฉากที่ไปลองชุดในห้าง และเจ้าตัวก็ไปกองเพื่อเลือกชุดแค่นั้นเอง ห้า กรีนอันดา งานนี้สาวกรีนก็เล่นแบบไม่มีคัดจริงๆ เพราะถูกตบยาวจนไถลไปชนกับเครื่องตั้งถ้วยชามเสียงดังโครมคราม จนทีมงานที่นั่งรายล้อมตกใจร้องโอ๊ยเสียงดังตามกัน นักแสดงที่รับบทเป็นคนตบก็ถึงกับชะงักว่าออกแรงเยอะไปหรือเปล่า แถมทีมงานฝ่ายศิลปกรรมยังรีบวิ่งเข้าไปดูสาวกรีนถามไถ่ว่าเจ็บไหมเป็นอะไรหรือเปล่า ทั้งที่ผู้กำกับยังไม่ได้สั่งคัด หก ในละครเพลิงภริยาต้องเล่นเป็นคู่แค้นทะเลาะตบตีกันทั้งเรื่อง แต่ล่าสุดมีข่าวลือออกมาว่าไออามีนากูลกับกวางวันปิยะหรือกวางเดอะเฟสเกิดคอมเมนต์กันกลางกองถึงขั้นที่สาวไอเล่นจริงตบจริงขณะเข้าฉากทำเอาตกใจกันทั้งกองเลยทีเดียว เป็นจังหวะพลาดเราก็เตรียมกันแล้วว่าเราต้องกะระยะประมาณนี้แต่ไม่รู้จังหวะอะไรเลยไปโดนจริงเจ็ด ก่อนหน้านี้มีข่าวเมาสนั่นโลกออนไลน์จากกองละครเรื่องหนึ่งว่านักแสดงสาวสุดแซ่บไร้สังกัดว่าเลิฟซีนดุกับพระเอกโอโม มีข่าวแล้วจนพระเอกและทีมงานถึงสะดุ้ง งานนี้แจ็คพอตไปที่หยาดหยาดทิพย์ที่ตอนนี้กำลังมีผลงานละครไฟสิ้นเชื้อและต้องเข้าฉากเลิฟซีนนัวเนียกับ บี เค พี เอ็น มีฉากแซ่บๆเล่นจริงออกมาเรื่อยๆ